สวัสดีครับวันนี้พบกับอีสานเลาะทุ่งแล้วครับ หลังจากห่างหายไปโดนครับ
กินกินกิน
มาเอามิมครับพี่น้องมีทีม
มากินอีกแล้ว
ฝากกินอีกแล้วมีทีมงานสกิดบอกว่าเห็นทางมิมครับทีมงานกำลังขึ้นเอามิมเลยครับพี่น้อง
ของหวานของฝาก
มาเบิ่งกันครับ โอ้โห ถึงปลายเลยครับ ของแท้ของแท้ ของแท้ครับผ่านผ่านครับ
เอามาเลยคุณบด
เอาจ้ะไฟแช็กเดี๋ยวจะพอจุดเด็กเอามันจะรูดเอาบ่เออมาจ้ะมันจะเบิดก้อนนะ งามแม่งไง
กินข้าวไม่นำมันก็ได้มันเกาะไว้ก่อน
ไม่ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
เออโยนใช่ไหมเอาข้าวไปก่อน
เป็นตาสัตว์
เอาละครับ ถึงขั้นตอนการลมควันแล้ว
ลงควันแล้วนี่
บังไฟระบอดบังไฟระบอด
ไฟแห้งอยู่บ่ไอ้เก้
โอ้บังไฟได้บังไฟได้ไฟได้ โอ้หางแงอยู่ดิ
โอ้ยควันกึบเลย น้ำมันเต็มเลยบ่
แท้ครับพี่น้องเบื้องห่างครับ
มาตัวนั้นแล้วมีไฟ
ปลายไหม้เลยกินยากขนาด ห้างแรกของปี
ครั้งแรกของปีแหกมานไป ครั้งแรกแหกมานไป
แหกมานแหกมาน ห้างแรกแหกมาน
ต้องมาตั้งเกปะไหนเนาะ
เก้แล้วใหญ่แล้วนี่โอ้โหนี่ก็น้ำหวานเนี่ยเลย
ห้างห้าง
คือหู้ว่ามันบ่แก่
ห้างห้างสีขาว
บ่
ทำเรื่องนี่เลย
คันห้างห้างสีเหลืองนี่
ทำเรื่องไม่ได้
บวชแล้ว
<laughs> โอ้ย
ได้หรือบ่
โอ้โหกลิ่นหอมทั่วบริเวณเลยครับ ตัดแล้วตัดแล้ว
กินควัน
น่าจะแมน กินควันไฟ
อย่าให้ห้างมันแตกนะ โอ้ยนั่นน่ะมันเป็นของแท้เขา แต่ตัวจริงเขาเฮ็ดหันก็ยังไม่ได้ให้ห้างมันแตกก็ได้
หมอนี่เป็นแต่เว้าครับเอาบ่เป็นหมอนี่
โชคโชคใจเขาบ้างละ
หมอนี่เป็นแต่เว้าได้เอาบ่เป็น ประมาณสูงประมาณสิบเมตรนะครับสูงอ่ะ กล้าขึ้นแล้วไหนจังไดเนาะ
สิบเมตร
รับหัวไฟ
ตัวผสมนั่นแหละตัวผสมเลย
เอกกี้เอกกี้
ตัวบริโภคได้ตัวผสมเลย
เอกกี้ขึ้นเอาอยู่
ครับผม โชคครับ จังคักจังคักเลย
ไป
มีปัตหารโอ้โหย
อุ้ยอย่าแตกอย่าแตก
โอ
ตาห้ามไหม
้ยถ้าฮับไม่ไหมไหม
ห้ามไหมไหมไหมขึ้น
ถ้าฮับไม่ไหมไหมไหม
ก็คนไหม
ให้ไฟนะทิมต้นหน้าไฟนะ
ไหมถ้าฮับแม่
ยี่ทิมห้างอันนั้นได้ พูดหวานเต็มเลยอ่ะเอาขึ้นเอาเลยพี่
เอาไม่ไหมไหมครับไม่ไหม
ไหมขึ้นเอาอันไหนก็คัน
เอานั่นคือว่ามันจะไปนี่ ดึงก็น่าปิ้งจะไปนะ มันเมาอยู่เหนียวเขามาสิเศร้านี่
เนี่ยได้นี่
โอ้ยถ่ายดิพี่
นี่ขึ้นก็คันก็ได้หันไป
เว้ย
เศร้าสวัสดิ์นะเศร้านะ
จะมาทายอยู่ใต้ก็ได้นะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
โอ้พี่เอานะ
เอาแล้วพี่น้อง
เปล่าโลกนี่นะ
หมอหนึ่งก็ทายอย่างเดียวเลยหมอหนึ่งก็อย่างลง
เมานี่นะ
เออ
เดี๋ยวมา
เอานี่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  โลดเกลือมันเป็นยังไง
รับแล้วพี่น้องรับแล้วรับของกันแล้ว
ไปไปพี่พี่ลงลงไปบอดดับเลยเด้อนี่ เอาไปแจ็คไป
<laughs> เอาแล้วพี่น้อง ต่าง
เคลียร์เคลียร์ออกกันปุ๊บไอ้หัน
ขาดมาจ้า
ต่างคนต่างประกล้าจับแล้ว